ค่ะมาบวงสรวงเนี่ย นำทัพนักแสดงมาเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นงานเปิดก็เป็นงานแถลงข่าวแล้วก็บวงสรวงค่ะ ซีรีส์สามเรื่องเลยค่ะ เป็นซีรีส์สามเรื่องแรกในค่าย White Magic นะคะ ร่วมกับ Dot Play ค่ะ Storage City Platform ค่ะ คุณแม็กค่ะ แล้วก็คุณเบนซ์นะคะ น้องเบนซ์จะมาเป็นหุ้นส่วนด้วยค่ะ แล้วก็จะเป็นผู้กำกับด้วยค่ะ ก็เรารวมตัวกันได้เพราะว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่อยากทำละครค่ะ แล้วก็อยาก เหมือนแบบเป็นความฝันของหนูตั้งแต่เด็กว่า
อ่า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบชอบละครชอบดูละครแล้วก็
อ่า
พอมีโอกาสเนี่ย คุณชัญญะแล้วก็คุณไอยุตตเสวีผลโยธินก็แนะนำชักชวนให้มาทำกัน พอได้มาทำลงตัวปั๊บก็นี่ค่ะ แนะนำให้ รู้จักกับน้องเบนค่ะ คือเป็นศิลปินนักแสดงที่เรารู้จักนะจาก
อืม
จากบ้าน เอ เอฟ นะคะ ที่มีคุณภาพมากๆ มาช่วยในเรื่องของ production แล้วก็ทุกๆอย่างในนี้เลยค่ะ
ครับ
ก็ White Magic นะคะทำไมถึงต้องเป็น White Magic White Magic ก็คือเวทมนต์
อืม
ที่เหมือนแบบเป็นเวทมนต์เราจะร่ายมนต์ร่ายความสุขให้กับทุกคนกับ
อ่า
ทุกทุกคนทุกทุกคนดูให้ให้คนดูมีความสุขกันนะคะเป็นการร่ายมนต์ค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องโลโก้นะคะ เดี๋ยวให้น้องเบนซ์เป็นคนตอบว่าทำไมต้องเป็นโลโก้แบบนี้
โอเคครับผมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ White Magic อะครับมัน White ก็คือสีขาวใช่ไหมครับผม ความพิเศษของสีขาวอะครับคือการที่เราได้เติมแต่งหรือว่าได้รังสรรค์อะไรไปก็ได้ใช่ไหมครับทีเนี้ย ไอการที่เรารังสรรค์หรือเติมแต่งไปเนี่ยครับมันคือเวทมนต์นะครับของสีขาวนี่แหละเราจึงทำเอ่อเรื่องเราจึงทำบริษัทนะครับที่ชื่อว่า White Magic นะครับเพราะเราเนี่ยตั้งใจที่จะรังสรรค์แล้วก็เอ่อสร้างผลงานในรูปแบบต่างๆนะครับที่บอกเลยว่าจะเป็นรูปแบบใหม่ๆนะครับในวงการบันเทิงที่เราจะมาเอามา on air ในแอปพลิเคชัน Dot Play อะครับผมอืมนี่ก็จริงๆส่วนตัวของเบนเนี่ยต้องขอบพระคุณนะครับผมทั้งน้องอ๋ายนะครับแล้วก็เอ่อคุณวงเวียนด้วยนะครับเพราะว่าตัวตัวเบนเองเนี่ยเป็นนักร้องเป็นศิลปินมาก็เอ่อจริงๆชอบเบื้องหลังตั้งแต่เด็กเลยอะครับตั้งแต่เล็กๆเราศึกษามาตลอดอยู่แล้วแต่ไม่มีโอกาสได้จับงานเบื้องหน้าเลยนะครับแต่พอมาได้ร่วมมือทำกันแล้วเนี่ยจริงๆแอบรู้สึกนะส่วนตัวนะว่าเออที่แรกอะกังวลว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมเพราะเรามือใหม่ใช่ไหมครับแต่หลังจากได้ลงมือทำไปแล้วเรารู้สึกว่าเออมันแทบจะไม่มีอะไรเลยที่เรา control ไม่ได้หรือว่าควบคุมไม่ได้เรายัง go on ไปได้ต่ออย่างสบายๆเลยครับด้วยที่ว่าเราเนี่ยมีทีมงานครับผมคุณภาพเลยนะครับอย่างพี่ป๊อปที่เป็นผู้กำกับภาพนะครับได้รางวัลนาฏราชนะครับจากละครเรื่องเพลิงบุญนะครับผมแล้วก็พี่น้อยนะครับและทีมงานโอ้โหทีมงานบอกเลยว่า professional รุ่นเดอะมากๆเลยครับผมเพราะว่าเอ่อคุณฝั่งคุณแม่นะครับผมก็จะรู้จักมี connection เยอะแยะเลยครับเราทำให้เราเนี่ยได้ทีมงานคุณภาพเนี่ยมาร่วมงานกันครับอืมทีนี้ เบนซ์จะอธิบายในส่วนของ Storage City บ้างนะครับผมต้องสวัสดีคุณแม็กซ์อีกทีหนึ่ง
สวัสดีคุณแม็กอีก
สวัสดีครับ
ครับผมเมื่อกี้ไม่ได้
ทีนะคะ partner คนสำคัญของค่าย White Magic เลยค่ะเดี๋ยวจะให้คุณแม็กอธิบายว่าแพลตฟอร์มนี้เกี่ยวข้องกับเรายังไง
อืม
ครับก็สำหรับ .play นะครับเป็น Entertainment Platform นะครับ เราเรียกกันว่า Entech น่าจะเป็น EdTech ตัวแรกที่เรามุ่งมั่นจะทำเป็นยูนิคอร์นตัวแรกของเมืองไทยนะครับ ก็คือมูลค่าการตลาด สามหมื่นสองพัน ล้านภายใน สอง ปีข้างหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าตลาดหรือว่าในเรื่องของการเอ่อที่เราจะไปถึงยูนิคอร์นเนี่ย มันก็ เลี่ยงไม่ได้เลยกับการที่เราต้องมีคอนเทนต์คุณภาพนะครับ ก็เลยก็เลยได้ร่วมงานกับ White Magic เพราะว่าเราเชื่อว่าเราเป็นบริษัทแบบเดียวกันคือสตาร์ทอัพคือเป็นบริษัทที่มันจะเติบโตเร็วแบบก้าวกระโดดนะครับ คือมันไม่ใช่เติบโตแบบว่าปีหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์มันอาจจะเติบโตปีหนึ่งห้าร้อยหรือหรือพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งอันนี้คือเสน่ห์ของสตาร์ทอัพนะครับ ซึ่งเราก็มองว่า White Magic นี่แหละคือ content creator นะครับคุณภาพที่จะทำให้ .play อ่ะสามารถเออไปอยู่เป็นยูนิคอร์นตัวแรกของเมืองไทยในด้าน Entertainment Platform ได้ครับผม
และในเรื่องของ Pretty Idol นะคะ คุณแม็กเตรียมเซอร์ไพรส์ให้กับผู้ชมแล้วก็พี่ๆนักข่าวทุกคนเลยค่ะ ต้องไปคอยติดตามนะคะ ว่าคุณแม็กจะมี ความเกี่ยวข้องแล้วก็มาเซอร์ไพรส์ให้เราในเรื่องของ Pretty Idol ยังไงค่ะ
ครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมเราอ่านอกจากนักแสดงที่เห็นหน้าสวยๆหล่อๆรุ่นใหม่อยู่แล้วนะครับ เป็นนักแสดงที่เราคัดคุณภาพมาทางด้านการแสดงล้วนๆนะครับ อันนี้คือขอเกริ่นไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราตั้งใจมากที่จะทำเอ่อแพลตเอ่อ ผลงานใหม่ๆ ในรูปแบบใหม่ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา concern เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแสดงล้วนๆเลยนะครับ ก็จะได้น้องๆมานะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นครับ เราได้พี่เพชรจรุนพลนะครับ แล้วก็ได้พี่จิ๊บนะครับพสุดนะครับ ผมที่มาร่วมงานด้วยนะครับ ผมก็ขอบพระคุณพี่ๆมากๆเลยนะครับ ทั้งสองเรื่องนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามทั้งซีรีส์ทั้ง สาม เรื่องนะครับ มี Coma Love Operation นะครับ แล้วก็ Pretty Idol and Her Angel นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับค่าย White Magic ของพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ฝากติดตาม Solid City แล้วก็ Dot Play ด้วยนะครับ ที่เราจะทำคอนเทนต์เนี่ยไป on air กับทาง Dot Play เลยนะครับ ทั้งปีนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม?